เขาไม่ข้ามมาก็มีโอ้โหฟิงไม่เห็นทางเลยฟิงขับได้ไหมอ๋อเขาวิ่งใส่เลยนะไอเรานี่ค่อยๆค่อยๆคลานโอ้ทำไมเดี๋ยวนี้ <laughs> ดูดีมากล้ำซ้ำจังเลยฟิงหีไม้โบราณสนใจไหม กี่สิบปีนะเขาใช้ทำเป็นที่ทับสุ่มไก่เดี๋ยวเราต้องประมูลนะคุณครูแต่งงานไปยัง
คุณยังค่ะ
รอพี่อยู่ คุณครูเขินแล้ว
เขินครูเขินเลย
สวัสดีครับ เมื่อคืนน้ำมาเยอะมากดูอันนี้เพิ่งจะลดไปนะ เรียบเลย มีคนลงไปหาปลาหรือว่าลงไปดูอะไรเนี่ย อ๋อมีคนมาตัดที่อ่ะ ใช่ คือน้ำมันมาแล้วมันลดลงอะไรไปทำไร่ทำสวนไม่ได้ตรงนี้แต่ก่อนที่น้ำแห้งเนี่ยเป็นสวนตอนนี้คือทำไม่ได้แล้ว นะครับ แล้วก็ดูดิ ไอ้น้ำปลาแบบไหลเข้าบ้านคนเลยเห็นไหมท่วมตรงฝั่งนู้นเลย คืออันนี้ผมจะมาดูที่ผมนะครับเขาบอกว่าน้ำตรงที่หลังที่ผมซื้อไว้อะ มันไหลผ่านตรง ที่ผมแล้วมันก็ กินพื้นที่แบบเป็นร่องใหญ่มากไม่แน่ใจว่ามันท่วมมันที่หรือเปล่าแต่ตอนนี้คือมันลงมาแล้วเมื่อคืนเขาบอกว่า มันเยอะมากแล้วก็เส้นทางนี้จะไปเส้นทางบ้านอลิสาและอลิสาบอกว่าที่ทางข้ามบ้านอลิสาเป็นฝ่ายอะน้ำท่วมสูงคนข้ามไม่ได้ครับต้องรอให้น้ำลดแล้วเมื่อเช้าอลิสาบอกน้ำลดแล้วพี่แน่ลองเข้ามาดูก่อนก็ได้ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปดูที่ว่าน้ำท่วมไหม แล้วก็ บ้านอลิสาเป็นยังไงมั่งนะครับทุกคน มาดูก่อนโอ้โหเห็นแล้วแบบ โอ้โหน้ำแรงมากนี่คือเพิ่งจะแห้งเนี่ยดูดิท่วมป่าหมดเลยแล้วดิต้นไม้ล่ามหมดเลย โอ้ หนักขนาดเจ้า ดูฝั่งนี้นะ ดูดิอันนี้เห็นเบื้องเลยนะ ดูไร่ดูสวนนี่เมื่อคืนน้ำพัดตรงกระท่อมเนี่ยถ้าเกิดมันนอนกระท่อมนี่ไม่ได้นะเนี่ยดูดินะน้ำพัดเข้ากระท่อมหมดแล้วนี่เพิ่งจะลดดูดิ ล่ามเลย โอ้โหแบบแรงมากอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไปดูที่ผมก่อนนะ ว่าน้ำมาท่วมยังไงหรือว่ามันมีขี้ตะกอนอะไรเปล่าแล้วก็เดี๋ยวจากนั้น ค่อยว่ากันทีเนาะ งั้นน้องมดอยู่นะครับน้องมดจะไปนอน บน บ้านรักไทยอยู่นะครับ ยุทธก็จะไปเป็นเพื่อนด้วยแหละนะครับเพราะช่วงนี้ ยุทธเข้าบ้านไม่ได้บอกน้ำมานะครับก็ตอนแรกว่าจะไปเอาปลากระทิงกันน้องมดว่าตอนนี้น้ำบ้านน้องมดก็แดงหมดแล้วไปเอาปลาได้อยู่ก็มีบ้านน้องมดบ้านน้องยุทธนะคือตอนนี้ คือไปก็ไปเอาปลาได้แต่ว่ามันจะลากขนาดไหนไปนอนไม่ได้มันอันตรายเกิน เดี๋ยวเจอกันครับไป นี่ เจ้าออลุงทางเพิ่งมาตัดหญ้าให้ไม่นานครับมันเจอฝนมันก็เลยแบบหญ้าเกาะ เต็มเลยคราวนี้เต็มรั้วเลย ถ้าทางเดี๋ยวทีมงานต้องมาอีกรอบมั้งหลังฝนหยุดเนี่ย พี่ทำต้องมาฉีดยาฆ่าหญ้าละมั้ง รั้วนี้ผมทำกันเองนะใครดูคลิปจำได้ไหมเนี่ยผมมาเทปูนเทอะไรกันเองเนี่ยแล้วก็พี่บุญธรรมเป็นคนออกเหล็กอะไรให้หมดนะเนี่ย มูลค่าของเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 นะไม่รวมค่าแรงค่าแรงฟรี ไม่ต้องใช้กุญแจครับเอาเชือกผูกก็อยู่ได้ อุ้ยฟิง เข้าไปดูหลังบ้านเราก็หน่อยป่ะ <laughs> น้ำพัดที่แหวกมายัง จะเข้าทางบ้านเราดีกว่าป่ะไปนาต้าเข้าบ้านดีกว่า <laughs> บ้านมา
เข้าบ้าน
บ้านขออนุญาตพาทุกคนมาเที่ยวชมบ้านผมก่อนนะ ดูดิน้ำไหลเป็นทางเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของอันแน่ทัวร์ที่แม่ฮ่องสอนนะครับ <laughs> กุญแจไม่ต้องนะไม่มีอะไรให้ขโมย มาพี่มา อันนี้เป็นเสานี่เทเองนะเนี่ย มา โอ้ยปิ๊งจะปลาเร็ว อุ้ยปลาเยอะจริงๆ ทุกคน ปลาวิ่งอะเต็มเลยเนี่ย อุ้ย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 หลังบ้านเรามีแม่น้ำด้วยอะ น้ำไหลเป็นทางนะครับเดี๋ยวผมลงไปจับปลาก่อนนะ เดี๋ยวลองนี่นะพิง ล้มหมดที่หมดตามไม่ได้นะ อุ้ย หลังบ้านผมนะหลังบ้านผมอย่างนี้นะ บ้านสวนของแม่ทัวนะ น้ำมันออกทางนู้นนะครับทุกคนเดินไปนี่คือ หญ้าหายเรียบเลยเมื่อกี้ปลาอยู่เนี่ยเต็มเลยวิ่งสวนน้ำไปอ่ะเดี๋ยวไปดู อันนี้คือเดี๋ยวผมจะมาแคมปิ้งหลังบ้านนะ น้ำมานี่ก็ตัวใครตัวมันนะโอ้ตรงนี้ อ่ะเดินลุยน้ำอ่ะโอ้ ดินเยอะมากอุ้ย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  อุ้ย น้ำแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เอาไม้ไผ่มาด้วยเนี่ย อ๋อ ดินแหว่ง เป็นผู้ประสบภัยเฉยเลย โอ้น้ำแรงมากน้ำแรงมาก อุ้ยมีปลามาเนี่ยปลาไปแล้วเนี่ย เข้าดงหญ้าไปแล้วเดี๋ยวต้องคืนนี้มาดักปลาหลังบ้านนะ คอนเทนต์นี้ต้องผ่าน มีปลาสะแงะไหลมาไม่ดูดิ เดี๋ยวผมจะโดนจับปลาสะแงะนะไม่ใช่หวังว่าไม่ใช่ปลาสะแงะ <laughs> มีเกล็ดนะ <laughs> ไม่เอานะปลาสะแงะมีเกล็ด อ่ะ เดี๋ยวต้องเอา barrier มาตั้งไว้ไหม น้ำมันจะได้แบบ ไม่กินซอกข้างๆอันนี้โอ้โหตายปูนเปินที่เทไว้ไปหมดแล้วเนี่ย จับปลาก็ดีนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกัน ไปแล้วนะไปดูบ้านไอซาก่อน ดูไรนาส่วนคนที่นี่นะครับน้ำมางี้คือ ก็เข้าที่เข้าทางเขานะเป็นทางเลยเป้ง ไป ขี้ขยะเต็มดูดิมันลอยมาจากฝั่งพม่าเนี่ยน้ำเนี่ย ไปทุกคน อันนี้เราเข้ามาในบ้านในซอยนะครับ น้ำเยอะอยู่พอสมควรดูทางแฉะ คือถ้าเข้าตามซอยเนี่ยอันตรายมากระวังรถติดลมผมเคยเข้ามาอยู่ ไม่ได้มานานครับก็ผมอาจจะมาหาอลิสาหลายครั้งแล้วจริงๆนะคือประมาณเกินครึ่งปี แล้วก็คราวนี้ พอจะมาก็ไม่มีเวลากลับก่อนก็น้องก็ไปอยู่ในเมืองน้องก็ไปทำงานช่วยเหลือแบบ คนที่แบบ เขาเรียกว่าไงอะ มีปัญหาเรื่องของสุขภาพอะไรเงี้ยในเมืองนะครับเป็นชาติพันธุ์ของน้องเขาเลยก็เป็นชาติพันธุ์ที่อยู่ในแนวเนี้ยนะครับเขาก็เป็นคนดูแลอย่างเงี้ย ก็ทำงานให้กับ หน่วยงานในเนี้ยที่ดูแล ตรงเนี้ย <laughs> บอกแค่เนี้ย <laughs> นะครับแล้ววันนี้คือผมก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมคุณพ่อนะครับผมนัดมา2 ครั้งไม่ได้มาแล้วครั้งนี้ครั้งที่3นะครับก็ กะจะมาให้ได้น้องบอกว่าพี่มาเลยวันนี้น้อง ไม่ได้ไปทำงาน นะครับก็เลยเข้ามาซื้อขนมนี้หน่อยมาฝาก โอ้ดูหมอกสวยมากทุกคน คือฝนน่าจะตกทุกวันเลยดูดิ ครึ้มเลยนะอันนี้ก็คือ โอ้ 11 โมงแล้วอะ นี่เพิ่งจะหยุดตกจริงนะมันถ้าเกิดตก ตอนนี้ก็คือไปไม่ได้นะมันมาเยอะไง อ่ะเดี๋ยวดูตรงที่ผมขับรถข้ามน้ำว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวให้น้องฟิงขับก็ได้ ได้ลุ้นเลยนะ โอ้ยน้ำเยอะชิบเป่งเลยปกติไม่เยอะขนาดนี้นะอันนี้คือน้ำที่ว่าไหล ลงฝายนะปกติมันไม่เยอะขนาดนี้มันนิดเดียวนะ รถมอเตอร์ไซค์มาได้ก็น่าจะได้แหละ เนี่ยเยอะมากเลยโอ้โหท่วมทางเลยฟิง จะไปได้ไหมเนี่ย โอ้ เขาขับมากันยังไงวะเนี่ย เนี่ยเขาก็ค่อยจูงมาหรือว่ายังไงนะ โอ้กิ่งไม้ด้วยฟิง เขาไม่ข้ามมาก็มีโอ้โหฟิงไม่เห็นทางเลยฟิงขับได้ไหม จะไปต่อหรือพอซ้ำนี้ แล้วจับมันใช้ข้าวตายตัวเขา
แรงไหม
แรงแรง มันเสียวเลยเนี่ยคือเดินที่ฟิวตัว รถเครื่องนี้ ยังน่ากลัวนะ
เออใช่
รถยนต์นั่นก็ยังกลัวเลยมองไม่เห็นทาง เดี๋ยวพาดูก่อนมาน่ากลัวนะเนี่ยน้ำแรงนะแล้วก็มันไม่เห็นข้างทางอันนี้มันเป็นแค่รถ วิ่งได้คันเดียวนะครับเนี่ยมันเป็นสันตกขอบไม่ได้ตกขอบก็คือตกร่องเลยนะ แล้วดูดิ น้ำไหลมาเมื่อวานมาแรงกว่านี้นะ อันนี้คือรถแล้วนะ เขาบอกว่าถ้าน้ำแรงกว่านี้คือไม่ให้มาแล้วมันพัดไปหมดแหละ นะครับ แล้วดูหมอกสวยงามมากทุ่งนาเขียวสวยครับดูวิว อันนี้ไม่เท่าไหร่นะแต่เมื่อกี้แรง
ฮัลโหลดี
โอ้เนี่ยเดี๋ยวรถข้ามเดี๋ยวดูรถข้ามนะ รถข้ามไปเมื่อกี้เห็นรถข้ามอันตรายนะ มาแล้วมาแล้ว เขาจะร้อยเราข้ามก่อนอาได้แล้วฟิง รถมาฟิง รถยนต์ก็มา ข้ามยากอยู่ ไป เขาก็ข้ามปกตินะได้อยู่แหละลองรถยนต์นะ ต้องให้รถมอเตอร์ไซค์ไปก่อน ดูรถยนต์บ้างรถยนต์บ้าง วิ่งเอาเขาวิ่งใส่เลยนะไอเรานี่ค่อยๆค่อยๆคลาน แล้วกลัวล้อมันลอยไง โอ้รถมอเตอร์ไซค์ตามหลังนี่ปิวเลยเด้อ ไปครับทุกคนไปหาลิซ่ากันนะครับดู มืดๆนิดนึงนะครับแต่ว่าสวยนะวิว นาเขียวๆครับไปทางก็จะเละๆนิดนึง มีคนเบิ้ลไว้มีคนเบิ้ลไว้ ไม่ใช่นะคือ ถนนมันลื่นไง <laughs> นี่ทางเข้าสวนใครปะ รถติดละ
ไม่เขาบึ้นน้ำออก
อ๋อน้ำเข้าอ่ะ อ๋อ อันนี้คือข้างหลังวิวสวยมากดูทะเลหมอก นะบนยอดเขา เลี้ยงวัวมีกระท่อมแบบเนี้ยมันเป็นแบบแนว nature แบบทางที่เราเดินทางไปเที่ยวชนบทในรัชชายก็แบบนี้แหละ นะครับอุ้ยมีสาวๆมาด้วยเดี๋ยวสาวๆจะข้ามน้ำเขาก็ใช้ปกติไม่น่ากลัวแต่พิงดูไม่ได้ก็เดินเอาเนี่ยเห็นปะ ประคองไปกันเนี่ย มันต้องใช้ไงไม่งั้นก็เดินทางลำบากไง โอ้ยมีสาวด้วยเราต้องไปช่วยสาวไทยใหญ่
แถวนี้เขาเป็นกะเหรี่ยงไม่ใช่เหรอ
อลิสาเขานึกว่าเราติดลมหรือเปล่าใช่อลิสาไหม ครับ
<laughs>
อลิสา มาพี่ไม่ได้เหรอ ต้องช่วยไหมเขามองหน้าพี่ละต้องการความช่วยเหลือไหมครับ เก่งอยู่แล้วสาวกะเหรี่ยงนึกว่าสาวไทยใหญ่โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เสียวอยู่
อันตรายเนี่ย
คือมันแรงมากจริง
คือคนเดียวยังว่ายากเลยถ้าสองคนนี่คือยากกว่า โอ้กันดิน ตะบึก <laughs> ตะบึกก่อนเลย กระท่อมนี้นะครับผมเคยมาทำคอนเทนต์อยู่นะทำอาหารอะไรเงี้ยตอนนี้เขาอัปเดตเป็นกระท่อมใหญ่แล้วแต่ก่อนเป็นกระท่อมน้อยๆบางๆไง ตอนนี้เป็นโค้งเหล็กแล้วท่าทางจะปลิวไปกับลมแหละ มีสวนไอ้พวกบักน้อยพวกบัวพวกอะไรหมดเลย ทางดูนี่ดูทาง ไปดูนางเอกล้างวิวล้านวิวไหมล้างวิวอาบน้ำไหม น้องฟิงเดี๋ยวเธอไปใส่กระจมอกอาบน้ำตรงนี้ที่แตะก่อนพี่พีทใส่ไงเดี๋ยวนี้พี่พีทไม่ได้ใส่แล้ว <laughs> แล้วพี่พีทมาถ่ายกับสามนอดาต้าก็มาก็ตรงเนี้ยล้านวิวหมดเลย นางเอกล้านวิวจะมาใส่กระโจมอกคนต่อไปครับ For Fing Channel กระโจมจะหลุดหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดูครับโอ้มีรถส่วนว่ะ นู่นน่ะเราต้องจอดเลยนะ จอดไหนวะเนี่ย ถ้าทางจะไม่ได้อาบนะครับต้องทำจะลอยไปตามน้ำแน่เลยถ้าเกิดได้อาบ น้องฟิงอาบได้ไหมกระโจมอกตรงเนี้ย
ไม่เอา
เป็น signature การมาที่นี่นะเย็นๆนี่คือเต็มเลยคนอาบน้ำ
น่าจะปิว
ไม่ปิวแต่เชื่อฉันสิ
นาต้าก็ลงไปอาบไป
ปิวก็คือผ้าถุงแต่คนยังเกาะอยู่ <laughs> แต่เชื่อฉัน
นะต้องกระโจมจะได้ล้านวิวบ้าง
ไม่ได้หรอกฉันแก่แล้วคนไม่ดูหรอก อลิสาเราอยู่ครับไปเยี่ยมคุณพ่อกันก่อนปะ ดูรั้วดูรั้ว คลาสสิกไหม โอ้ทางตรงนี้ยากมากต้องโฟร์วิวนะปกติฝนไม่ตกก็ยังว่ายาก ฝนตกนี่ยากกว่านะ จริงรถเก๋งมาไม่ได้ตรงนี้บอกก่อนเลย ลบลบลบอ่ะจะหาฉันขี้โม้เธอฟังเสียงล้อรถเธอให้ดีนะ ใส่เข้าไปเป็นเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป เธอเชื่อไหมว่ายาก ดินดังงูล้วนๆเลย เธอเชื่อฉันสิ ฉันเคยเกือบติดลมมาแล้ว ตอนนี้บ้านเยอะขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมทุกคน โอ้บ้านเริ่มปลูกเยอะอะ สองข้างทางเข้าบ้านลิซ่าครับ ปลูกเยอะแล้ว ดูดิเส้นทางที่เรามาคือคุ้มค่ามากนะ ได้ไม่เห็นชีวิตชนบทในโซนนี้บ้านนี้ใหม่หน่อยเป็นปูนหลังเดียวเลย เมื่อครั้งที่แล้วยังไม่มีใช่ไหมฟิง
อืม
เป็นปูนแล้วครับ หนึ่งหลังนะเท่าที่เห็นเนี่ยกำลังปรับปรุงเลยอีกหน่อยอาจจะแบบมีหลายๆหลัง ความคลาสสิกอาจจะไม่ค่อยมีนะแต่ว่าเกิดไปโซนบ้านอลิสายังได้อยู่นี่ เดี๋ยวไปทักทายอลิสาแล้วก็ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะครับ จอดหน้าบ้านเลย ไม่ค่อยมีคนมาจอดนี่ก็ได้ เจอลูกสาวคนสวยแล้ว นี่กำลังทำกระท่อมใหม่เลย สวัสดีครับพ่อ สบายดียังพ่อ พูดได้อยู่เนาะ โอเคครับ ครับไม่ทันได้ครับ อันนี้ทำอะไรใหม่พ่อทำร้านใหม่เหรอ เราใครโทษทีพ่อลืมไปไปทำลิซ่าดีกว่าสวัสดีลูก ขนมมาฝาก ให้คุณพ่อด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ทำไมเดี๋ยวนี้ <laughs> ดูดีมากล้ำซ้ำจังเลย นะ คิดถึงไหม
คิดถึงไม่ได้เจอตั้งอยู่ค่ะโม
คุณแม่อยู่ไหม น้องสาวอ่ะ
ต้องหาไปเรียนค่ะ
เอาเรียนที่ไหนอ่ะ
ที่ข้างในถึง
อะไรสุดละนึกว่าจบแล้ว
ยังจะจบปีนี้แต่ว่าประมาณปีหน้า
ปีหน้าจบนะ แม่สวัสดีครับโอ้แม่ใส่ชุดกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงนะ
อ่า
ครับ หนาวไหมแม่
หนาว
หนาวเนาะ แล้วหนูไปทำงานในเมืองทุกวันไหมหรือว่าไง
ไปทุกวันค่ะ
ทุกวันนะนี่พี่มาก็เลยหยุดให้1 วัน
วันนี้มีประชุมด้วยก็เลย
อ๋อก็เลยไม่ได้ไปเนาะ
ใช่ค่ะ
เออจ้าจ้านึกว่าอยู่ในพี่พี่ดีใจแทบแย่เลยที่ไหนได้เราไม่ใช่คนสำคัญ พี่ไม่สำคัญแล้วเนอะ
สำคัญสำคัญตลอด
เออ <laughs> ตลอด อ่ะเดี๋ยวเบรกก่อนนะเดี๋ยวเดินเล่นในหมู่บ้านอัปเดตให้ดูนิดนึงก็แล้วกันนะครับ อาทิสา น้ำเนี่ยเยอะๆแล้วหนุ่มไปกลับยังไงเนี่ยถ้ามันไหลเยอะ
ต้องรอ2-3 ชั่วโมงถึงตอนใช่เมื่อวานกลับมาประมาณ4
ๆอ๋อเหรอ
โมงครึ่งถึงที่นู่นใช่ไหมต้อง กว่าจะเข้ามาที่นี่ได้ก็6 โมงครึ่ง
อ๋อต้องรอน้ำลด
ต้องรอใช่ค่ะ
อ๋อ คือแต่ว่ามันก็ยังไหลทันอยู่นะมันไม่ได้ค้างทั้งคืนนะมัน 2-3 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
พี่ก็เห็นเขาข้ามไปข้ามมาพี่ก็ว่ายังแรงนะที่ข้ามเนี่ย ถ้าคนไม่เคยมาอาจจะแบบกลัวได้เพราะทางมันเล็กด้วยนะ
ใช่ค่ะ
รถยนต์ลำบากครับ ความคลาสสิกยังอยู่อันนี้บ้านเขามาปลูกกันเยอะเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเห็นกั้นรั้วนี่
ใช่ค่ะ เยอะมากอันนี้
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
เป็นคนเขามาอยู่ใหม่
อ๋อครับ
ใช่
มาอยู่ใหม่นะก็มาอยู่กันเต็มเลยนะ
ใช่
บ้านนี้ชอบมากอันนี้เป็นบ้านหรือว่าเป็นกระท่อมกระต๊อบไม้ไผ่เนี่ยหรือเป็นร้านค้า
เป็นบ้านค่ะ มีใช่ค่ะมีลูกชายแล้วเลยทำบ้านต่างหากให้ลูกชาย
เป็นบ้าน อ๋อลูกชายเพิ่งจะเป็นหนุ่มเหรอ
ใช่ค่ะเพิ่งเป็นหนุ่มก็เลยทำให้ใหม่
อ๋อก็เลยทำบ้าน เป็นประเพณีไหมว่าเดี๋ยวลูกชายพาเมียมาอยู่หรือว่าพาแฟนมา
ไม่ใช่ประเพณีแต่ว่าคือเขาทำให้ต่างหาก
อ๋อทำต่างหากเนาะ
ใช่ค่ะ
ทิ้งหีไม้โบราณสนใจไหม กี่สิบปีนะเขาใช้ทำเป็นที่ทับสุ่มไก่เดี๋ยวเราต้องประมูลนะ <laughs> มีใครเอามีดดาบเก่าๆมาขายไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีนะช่วงนี้ไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
เฮียแน่ซื้อไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> นะ คำข่าวฝนตกไปปล่อยอีกแล้วเนี่ย ไม่ค่อยมีรถแล้วใช่ไหมช่วงนี้
หมายถึง
รถเข้าออกอ่ะมาโรงเรียนเนี่ย
ไม่ ไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าเขาไม่กล้าเข้าไป ไม่กล้าข้ามน้ำไปนะคะ
อืมครับ นี่นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยูทูบเบอร์
คำว่าเชฟเฟอร์
ร้านใหม่ดูดีนะ อันนี้เป็นทางลัด โรงเรียนเปิดป่ะช่วงเนี้ย
เปิดค่ะ
ลืมซื้อขนมแจกน้องๆนะ คุณครูพี่อยู่ป่ะ คุณครูแต่งงานไปยัง
คุณยังค่ะ
ยังรอพี่อยู่
ยังรอค่ะ
บอกพี่นะบอกทีนะ ว่าพี่ไม่โสดแล้ว
เดี๋ยวต้องไปแนะนำให้เขาอีกที
เออ ได้บอกพี่ไม่โสดแล้วนะเพราะพี่กลัวคนมาหลอก แย่คุณครูก่อนแย่คุณครูก่อน คือของที่เนี่ยขนมที่เนี่ยคือเขาไม่ขายเป็นแพ็คนะผมจะซื้อเป็นแพ็คเขาบอกว่า ยังไงเขาก็คิดราคาเป็นรายชิ้นเพราะว่าเขาเดินทางไปไกลมันมีค่าน้ำมันแล้วก็คือมีค่าเดินทางเราเข้าใจอยู่นะ
ฮะ
อันนี้มาซื้อทางนี้อย่าไปต่อนะครับเพราะว่า เขาลำบากมากกว่าข้างนอกเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่
เงี้ยสักคุยมา
ช่วยได้ก็ช่วยอันนี้ก็คือเป็นการช่วยทางอ้อมแต่คือจริงๆแล้วผมมาแจกขนมแล้วก็มาทำอาหารเด็กที่นี่วันเด็กอยู่
เงี้ยสักคุยมาจ้ะ
สองครั้งแล้วแหละสองสามครั้งเราจำไม่ได้น่าจะสองครั้ง อลิสาเขาเป็นตัวแทนผมอยู่ที่นี่นะ มีคนจะมาแจกของที่นี่ก็ติดต่อหนูมามีอยู่ใช่ปะ
บางทีเขาก็มาที่โรงเรียนเลยใช่ค่ะ
เองเลย อ๋อนะ บางทีก็มาที่เราเลยเท่าไหร่อ่ะทั้งหมด
เขาบอกแล้ว160
160นะรวมอันนี้ของคุณพ่อหนูด้วยนะ
150 160แต่หนูหยิบเอา
หืม
159แล้วหนูหยิบอันนี้มาแล้วก็160
คืออะไรอ๋อของหนูอลิสาใช่ปะ
อย่า
แต่ต้องให้ค่าขนมหนูอลิสาฮะลูกสาวเรานานๆเจอที มีถุงไหม ใส่
เจ็บคอเจ็บคอ
เดี๋ยวถ้าเกิดไปในเมืองพี่มีโอกาสเจอกันเลี้ยงข้าวนะ อืม ไม่ต้องเลี้ยงมั้งอยู่ดีกินดีพักเนี้ย <laughs> ลูกสาวเรา นานๆบางทีเราไม่ได้เจอกันเกินครึ่งปีนะเกินอยู่
ใช่ค่ะดังมาก
นานมากนานมาก แต่ผมเคยไปหาน้องในเมืองอยู่นะเอาของไปให้อยู่แบบตอนนั้นเอาเสื้อมาบริจาค อยู่เงี้ย
มาเลี้ยงข้าวอยู่
มาเลี้ยงข้าว มาดูแล ไป จะมีคนดูแลยังเนี่ย
รอพี่ไม่
ไม่ใช่สิหมายถึงงาน
อ๋อ ยังไม่มีค่ะ
อืม เดี๋ยวให้ค่าขนมหนูอยู่แล้วนะลูกมา อันนี้เมื่องานแต่งอ่ะเขาใช้น้ำในบ่อเนี่ย ทำงานแต่งใช่ป่ะ แล้วตรงนี้คือดีเป็นน้ำไหลผ่านใต้ร่องเนี้ยร่องสวนผักสวยนะ อันนี้มีตลอดทั้งปีไหมหรือว่ามีเฉพาะฝนตกอ่ะ
โดยเฉพาะฝนตก
ฝนตกนะ
ค่ะ
พี่ไปดูที่ที่พี่ก็เหมือนกันก็น้ำท่วมเฉพาะฝนตก <laughs> ไม่ท่วมไม่ท่วมมันไหลกำลังดีอ๋อนี่ผ่านนี้นะ สวยนะเนี่ย อุ้ย คุณครู คุณครูมาหลังเลย อุ้ยสวัสดีครับ คุณครูสวยมากเดี๋ยวไปหาครูก่อน อันนี้ว่าที่แฟนพี่คนใหม่นะ
คุณครู
ซื้อขนมมาฝาก <laughs> คุณครูอาย ดูต้องดีใจหรือว่าเสียใจ อุ๊ยมีคนมาหาคุณครูได้ลุ้นชอบ คุณครูสวัสดีครับคุณครูอาย รออยู่ใช่ ซื้อขนมมาฝากจริงๆ ทำไมสวยขึ้นทุกวันครับ
สวัสดีค่ะ
หอมมาหน่อยนะเนี่ย คุณครูเขินแล้ว
เขินครูเขินเลย
โสดอยู่ปะเนี่ย
<laughs> โสดด้วย
รอใครอยู่เปล่า
ไม่มี
ไม่มีจริงอ่ะ
ค่ะ
จริงอ่ะ ดูเขามองตาดูตาเขาว่าใส่ตาผมเนี่ย คิดถึงเนาะ
ค่ะ
คิดถึงเหมือนกันครับอ่ะ
Yeah.
เออ For you
Thank you. <laughs>
I miss you.
I miss you too.
<laughs> นิ่งๆถ้าทางจะไม่ได้ไปไหนละ กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินแล้ว
<laughs>
ไม่กลัวแล้ว สอนหนังสือครับ เห็นหน้าก็หายคิดถึงแล้ว
อ่า
<laughs> เขาอายคุณครูอายเมื่อไรจะไปเที่ยวอ่ะรออยู่เนี่ย
มี
ไม่ไปแล้วหนูจะอยู่นี่ถ้าพี่อยากมาก็มานี่แหละ <laughs> ขอบคุณครับ ครับไปจะได้ครูแล้วสบายใจแล้ว
อืม
อันนี้ เป็นป้ายโรงเรียนนะครับบ้านกะยันตยานะปกติเขาทำอยู่อย่างนี้เพิ่งทำใหม่เนี่ย
ทำไม
พี่ก็จำได้มันไม่มีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันจะมีคล้ายๆแบบว่า สามารถที่ร่วมสมทบทุนอะไรได้ด้วยบางคนเขาก็คือมาเอาของมาช่วยเหลือนะใครมีโอกาสเราเข้ามานะผมคิดว่าเป็นวิถีดั้งเดิม จริงๆแล้วก็ที่นี่คือ ทุกคนทำด้วยใจอย่างเงี้ย นะครับอย่างเช่นคุณครูเนี่ยก็อยู่เนี่ยไม่ไปไหนก็มาช่วยงานที่นี่แหละ ไม่ต้องถามรายละเอียดอื่นให้เข้ามาสัมผัสเราจะรู้ว่าเฮ้ย ดีนะอะไรเงี้ยผมก็เลยมีความผูกพันกับที่นี่เยอะนิดนึง นะ ไปเดี๋ยวไม่กลัวลิสาแล้วไปบ้านลิสาแล้วก็เดี๋ยวไปร่ำลาคุณพ่อคุณแม่กัน นะครับ พี่ก็รีบมาไม่ได้กินข้าวหรอก <laughs> นะคิดถึงลิสานะ
อืม
มาเพลง อันนี้ใช่หน่อไม้ไหมอลิสา อ๋อหน่อไม้นะตากไว้กินนะครับคุณแม่
เอาไว้กินตอนที่
นี่คุณแม่หูใหญ่นะครับ
ฤดูร้อนอย่างเงี้ย
ฤดูร้อนนะ
เอาไว้เก็บ ตัดแค่นี้ก็เก็บไว้เอาไว้ ตอนไม่มีหนอ
ครับไป น่ากินนะเนี่ยเวลาแบบได้มาใช้ชีวิตที่นี่นะ อ่ะกลับแล้วกลับบ้านอลิสาแล้วจะไปแล้วนะครับ อันนี้คุณพ่ออลิสากำลังจะทำคอกไก่ใหม่คือซ่อมแซมจากอันเดิมที่มันเสียหายที่มีร่องรอยของการทำไว้อยู่แล้วนะครับ โดยคุณพ่อเนี่ยบอกว่าที่เขามาทำเนี่ยไม่ได้จ้างนะครับคือเอาแรงแล้วอลิสาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรอย่างนี้แบบนี้เอานะครับก็เป็นคนในหมู่บ้านนะครับ นะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนอลิสานะ <laughs> อลิสาก็จะแต่งตัวเป็นสาวกะเหรี่ยงที่นี่เลย ไปเข้าครัวอลิสาก่อน อลิสาหนูกินข้าวยัง
ยังค่ะ
รอพี่
ใช่ค่ะ
เอาทำอะไรกินอ่ะ
ข้ามหน่อหนู
หน่อไม้ที่ช่วงนี้ก็ไปหาแล้วใครไปหาหน่ออ่ะ
เออแม่ค่ะ
เอาเหรอ มาแกงหน่อแบบไหนพี่ดูหน่อย
เป็นแบบนี้
อ๋อก็คืออ๋อ ก็คือต้มหน่อแบบน้ำแบบว่าแบบใสๆนะส่วนใหญ่พี่กินแต่ต้มเปรี้ยวหรือว่าต้มจิ้มน้ำพริกออกอย่างงี้นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างเดียวนะ
ส่วน มากคนที่นี่เขาจะทำแบบนี้กินกัน
อ๋อครับ
แทบทุกบ้านเลย
ง่ายๆซะ อ๋อแล้วที่เขามาตากเมื่อกี้มันเป็นยังไงอะที่ตากส้มๆอะ
คือที่ตอนแรกมันก็สีออกสีขาวแหละแต่ว่าเขาตากแห้งตากหลายวันก็จะออกสีนั้นแล้วแต่ว่าต้องตากถึงแห้งถึงจะเก็บได้
อ๋อ แล้วแล้วมัน
ถ้าเป็นแบบนั้นคือมันจะไม่สวยเพราะว่าถ้ามันไม่แห้งดีก็กลัวจะเสียด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วมันอยู่ได้นานไหมครับอลิสา
ได้นานเกือบปีเลย
อ๋ออย่างเงี้ยนะโอ
ใช่ค่ะ
้
ถ้าตากให้แห้งเก็บไว้นี่ได้ปี2 ปีได้ค่ะ
อื ม
แต่มันหมดก่อน
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ถึงปีก็หมดก่อนแล้ว
อ๋อ <laughs> เชื่ออยู่ ครับนะ อ่ะเดี๋ยวไม่กวนอลิสาแล้วอลิสาหิวข้าวฟิง <laughs> ทำอะไรเธอ ฟิงก็ชอบอยู่เดี๋ยวฉันจะมาให้เธอมาอยู่เป็นเพื่อนคุณครูนะคุณครูเขาก็ รอฉันอยู่เนี่ยเมื่อกี้คนงงแบบเฮ้ยพี่แน่ตัดผมใหม่แล้ว
จำไม่ได้จำไม่ได้
จำไม่ได้ คือยิ้มปากบานคนที่เราจะตามหาอยู่
เยี่ยม เขินยังไง
แบบ ฮะนี่เหรอลุงคนนั้นโอ้โหลุงเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย <laughs> ลุงคนที่ว่าใจดีผมยาวเดี๋ยวนี้ลุงคนใจดีตัดผมสั้นแล้วเนี่ยก็เลยแบบ เขินจังเลยเขินไม่เป็นคุณครูคนเดิมเลย <laughs> ไม่เป็นการโต้ตอบคุณลุงเลยเนี่ยเขินวิ่งเข้าโรงเรียนมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวล้ำลาไอ้สาดีกว่านะไอ้สาพี่ขอบคุณหนูมากเลยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ไปก่อนเนอะ แม่ในบ้านพ่อกลับก่อนนะครับ
ป่ะ
กลับแล้วครับ อ่ะ มีหลานอีกคนมาเห็นหลานในนู่นอ่ะ กลับแล้วนะแม่ ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่คือวิถีชีวิตแนวรอยต่อประเทศเพื่อนบ้านจริงๆแล้วก็ผมคิดว่าการที่เราได้มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ได้การมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแหละเป็นเรื่องที่ดีอุ๊ย น้ำมาเรืออะไรนะทำไมเขาข้ามไม่ได้อะ
รถดับเปล่า
ต้องมีคนคอยช่วยนะครับทุกคน แล้วก็ต่อคิวกันยาวมากเนี่ยเขาเวลาเขาจะมาก็ต้องรอเขาที่ดับกลางน้ำเพราะว่ากี้ติดหลายคันเลย บางคนก็ไม่กล้าข้ามนะครับเดี๋ยวว่าอะไรเนาะเนี่ยมาแล้ว ลำบากนะครับเส้นทางก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ย ดูดิ เขากำลังน่าจะทำแนวกันน้ำอะไรสักอย่างเพราะว่า น้ำมันลอยมาตามน้ำนะเห็นปะ เดี๋ยวหลบให้เขาก่อนอู้น้ำเหมือนจะแรงอะ พิงดูแรงไหม ไม่รู้นะดูไม่ออกเลยนะ
เหมือนตื้นขึ้นนะ
หรอทางนี้ตื้นทางนู้นมันลึก
เออทางนู้นลึก
ทางนู้นลึกตรงที่รถมาน่ะ นะครับ อ่ะเราไปกันนะครับทุกคน ก็ฝากการเดินทางเราต่อนะครับแม่ฮ่องสอนยังคงน่าสนใจในทุกฤดูนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ผมได้มาที่นี่ในช่วงหลายเดือนที่ผมเข้ามาณตอนนี้นะครับไป อ่ะดูในรถบ้างเป็นไงดูในรถนี่คือเสียวนะ เมื่อกี้น้ำลึกกว่านี้เริ่มน้อยแล้ว อันนี้น้ำใช่
น้ำลงแล้ว
น้ำลงแล้วตอนนี้มาเมื่อเช้าน้ำเยอะอยู่ ตรงนี้จะเยอะหน่อยเนี่ย
นี่ดูข้างๆเลยดูตรงข้าง
เสี่ยวแล้วเธอดูข้างหน้าเนี่ยตรงนี้ลึกเนี่ยโอ้โหตรงนี้เสี่ยวมากสุดเลย อ่ะ see you see you